ข้างหน้าเนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นการจำลอง
ครับ
จตุโลกบาล
ครับ
ทำไมถึงมีความเชื่อตรงนี้เหมือนกับเปิดโลกเข้ามาก่อนจะขึ้นสวรรค์เหรอคะ
จตุโลกบาลเนี่ยก็ถือว่าโลกของท่านเนี่ยเป็นสวรรค์ชั้นแรกนะฮะสวรรค์ชั้นจตุโลกบาลเนี่ยจะอยู่ระหว่าง โลกมนุษย์กับโลกสวรรค์นะเพราะฉะนั้นท่านก็จะอยู่คอยดูแลสอดส่องโลกมนุษย์นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพุทธศาสนาเราถือว่า จตุโลกบาลเนี่ยท่านจะดูแลเฉพาะ คนที่ถือพระพุทธศาสนา นะถือว่าประเทศไหนที่ชาว ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยรักษาศีลนะปฏิบัติธรรมนะเป็นคนดีเนี่ยจตุโลกบาลท่านก็จะ อวยพรให้นะหรือคุ้มครองนะฮะเทพจตุโลกบาลเนี่ย เราจะเห็นว่า ในวันพระนะอันนี้ธรรมเนียมไทยก็มีอุโบสถ
เปิดโลกมีการเปิดโลก
อ่าเราเราถือว่าวันพระเนี่ยต้องรักษาศีล
ใช่ค่ะ
เพราะจตุโลกบาลท่านจะมาตรวจตรวจโลก
ประตูสวรรค์ประตูนรกจะเปิดเชื่อมถึงกัน
อ่าท่านจะลงมาตรวจโลกเพราะฉะนั้นต้องทำความดีนะ
ค่ะ
ทำความดีรักษาศีลอุโบสถ
ค่ะ
นะนั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ แรงปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะทำให้เทพจตุโลกบาลเนี่ยท่านมองเห็นนะแล้วก็อวยพรให้เราอำนวยความสุขให้เรา
ค่ะ
นะแล้วประเทศชาตินั้นก็จะร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ
นะถ้าเกิดท่านมาตรวจโลกแล้วเห็นว่า ประชาชนเนี่ยมัวเมานะมัวแต่รบราฆ่าฟันกันหรือว่า
ผิดศีลกัน
เอารัดเอาเปรียบนะฮะแล้วก็ทำผิดศีลกินเหล้าเมายาก็จะรู้สึกว่า เป็นประเทศที่ไม่น่าอวยพรให้นะมันก็จะเกิดความไม่
อืม
ไม่สิ่งไม่ดีไม่งามก็จะเกิดขึ้น
ค่ะจะไม่ได้รับพร
นะฮะ ครับเพราะฉะนั้นจตุโลกบาลเนี่ยการผ่าน
เวลาเราเดินมาปุ๊บหมายถึงว่า
ครับ เราจะผ่านจากโลกมนุษย์สู่สวรรค์
เอ่อเมื่อมาถึงเราก็ต้องรายงานตัวท่านก่อนสิคะ
ครับใช่ครับก็ส่วนใหญ่มาก็จะไหว้ท่านนะฮะ
ถ้าอย่างนั้น กราบก่อนท่านกราบท่านก่อน
ในวัดในประเทศจีนเนี่ยจตุโลกบาลเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ารุ่นเก่าจะทำใหญ่โตมากนะฮะอย่างเราไปเห็นวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ย จะใหญ่แล้วก็
ค่ะ
ควันธูปเนี่ยจะรมท่านจนดำน่ากลัวมากนะฮะสมัยเด็กๆเราก็เรียกว่ายักษ์นะแต่ว่าอย่างที่เนี่ยเป็นศิลปะเรียกว่าแบบแบบช่างหลวงเนี่ยเขาจะไม่ทำให้น่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะปิดทองสวยงามนะฮะเราก็จะเข้ามาก็จะเห็นว่าจตุโลกบาลเนี่ยแต่ละทิศเนี่ยท่านก็จะคุ้มครองนะฮะทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกนะฮะ
สวย ค่ะ อืมมาถึงก็ต้องไหว้ก่อน
ครับบูชา
ถ้าเป็นเอ่อนิกายเถรวาท
ครับ
ไม่มี
มีอยู่ในคัมภีร์แต่เราไม่นิยมสร้างเป็นองค์ขึ้นมานะฮะแต่ว่ารายชื่อตรงกันหมดนะฮะ
ไม่สร้าง ค่ะ เราก็มีพระในโบสถ์ธรรมดา
อ่าเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามหายานเนี่ย ก็จะมีวิหารนะฮะอย่างที่บอกว่ามีอุโบสถเป็นหลักนะมีพระประธานสามองค์มีจตุโลกบาลนะฮะเป็นวิหารด้านหน้า